สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Daisuki
Plus
พี่สาว
น้องสาวแมว
วันนี้เป็นชิวๆแล้วกันนั่งรูปแมวไปพูดไป เพราะว่าคุณน้องมีเรื่องจะเมาใช่ไหมคะ
ใช่ เออฉันแบบทนไม่ไหวแล้วฉันอัดอั้น <laughs> เธอมาฟังเรื่องเมาฉันหน่อยแล้วก็แบบทุกคนในที่นี้นะคะช่วยฟังคุณน้องนิดนึงค่ะ <laughs> เหงาอ่ะ
เมาอะไรอ่ะ
หัวข้อวันนี้ก็คือเรื่องเมาส์เวลาทำงานกับคนญี่ปุ่นเนี่ยจะ
จะจุดจุดจุด
จุดจุดจุด มันจะอะไรบ้างนะวันนี้น้องขอแบบมาระบาย <laughs> มาแบบว่าเล่าให้ฟังละกันว่าเจออะไรมาบ้างในตลอดชีวิตการทำงานที่ทำงานกับคนญี่ปุ่นมานะคะ
อืม
ส่วนคุณพี่สาวก็คือจะลูบแมวไปเรื่อยๆอย่างนี้
ใช่จะรูปแมวทั้งคลิปเลย
เออแล้วแมวเราก็ฟินมากค่ะ
คุณน้องเนี่ยคือทำงานคนญี่ปุ่นมาหลากหลายทั้งไปที่ญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ทำที่ไทยด้วยเจอคนญี่ปุ่นตลอดในการทำงาน
ใช่
ก็เลยเรื่องเมาเยอะ
เพื่อนร่วมงานไม่ค่อยมีคนไทยเท่าไหร่นะคะมีแต่คนญี่ปุ่น
อ่ะ อ่ะมีอะไรบ้างเรื่องที่จะเมาเรื่องแรก
เรื่องแรกนะคะเวลาทำงานกับคนญี่ปุ่นจะ
จะ
ต้องเป๊ะค่ะ
อืมขึ้นชื่อเรื่องความเป๊ะเนาะคนญี่ปุ่น
ใช่จริงๆก็เออมันน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วอะแต่ว่าฉันเจอมาในเรื่องที่แบบ
อืม อะไร
เออมันเป๊ะขนาดนั้นคือครั้งก่อนอะเมื่อต้นเดือนกุมภาใช่ไหมที่ฉันอะไปเหมือนแบบพาคนญี่ปุ่นเจ็ดคนอะไปเขาเรียกอะไรไปเซลล์เหรอไปขายเกี่ยวกับจังหวัดของตัวเองที่พักของตัวเองว่าเป็นยังไงให้กับบริษัททัวร์ต่างๆเออเราก็แบบพานั่งรถตู้ไปเลยใช่ไหมแล้วก็แบบเวียนไปบริษัททัวร์สี่ที่แถวแถวลาดพร้าวอะไรเงี้ยแหละโซนนั้นนะนั่นแหละแล้วแบบตอนช่วงพักกลางวันอะก็ว่าจะไปแวะกินที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์เออฉันก็ไม่เคยไป
อืม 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 อืม
มันไม่ใช่แบบโซนบ้านเรา
เออ
เออแล้วก็แบบคนญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เขาเป็นเหมือนแบบเป็นหัวหน้าเป็นคนควบคุมของทุกคนอ่ะเขาก็แบบถามฉันว่าเออเนี่ยกลางวันอ่ะกะจะไปกินที่เซ็นทรัลอีสต์วิลเนี่ยแหละ
อืม
แล้วแบบ food court ของที่เนี่ยมันสามารถจ่ายด้วยบัตรเครดิตได้ไหมเพราะว่าบางคนอ่ะเงินบาทเริ่มไม่เหลือแล้วมันเป็นวันสุดท้ายที่เขาอยู่ไทย
อ๋อ
ก็เลยแบบอยากให้แบบต่างคนต่างจ่ายแต่บัตรรูดบัตรไปเลยคือแบบไม่อยากแลกเพิ่มแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่อยากจะแบบเออใครคนนึงจ่ายแล้วไปหารเงินกันอะไรเงี้ยมันลำบากฉันก็แบบเออแต่
อืม
food court ทั่วไปมันก็ไม่ได้ปะใช่ไหม
เออเหมือนจะไม่ได้
มันอาจจะมีบางที่ที่มันสามารถทำได้เออ
อืมแต่ที่ Eastview เราไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า
ใช่เพราะเราก็ไม่เคยไปเลย
เออ
<laughs> แล้วเนี่ยถามลึกลงไปถึงแบบว่า food court ที่นี่ได้หรือเปล่าฉันก็เลยบอกว่าเออปกติแล้วไม่น่าจะได้นะเขาก็โอเคหายไปห้านาทีแล้วเขาก็สะกิดใหม่แบบมันได้หรือเปล่าอ่ะช่วยแบบเช็คให้หน่อยได้ไหมฉันก็คือถ้าเกิดดูในมือถือดูในเน็ตอะว่ามันจะมีรีวิวเหรอเธอคิดว่ามันจะมีรีวิวเหรอไม่น่ามี
อืม อืม ไม่น่าจะมีลึกขนาดนั้นดูเป็นข้อมูลเชิงลึก
ใช่ มันดูแบบใครจะมารีวิวการกิน food court ที่เซ็นทรัลอีสต์วิวใช่ไหมฉันก็เลยแบบอ่ะโอเคอยากรู้นะไป search เบอร์โทรศัพท์ของเซ็นทรัลอีสต์วิวศูนย์สองอะไรเงี้ย
อืม
แล้วกดโทรไปเว้ย
โทรไปถามเขาเลย
เออโทรไป
ง่ายสุด
ก็โทรไปแบบศูนย์บริการลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็แบบว่าเออขอโทษนะคะอยากจะถามเรื่องแปลกๆนิดนึงค่ะคือแบบอยากรู้ว่าสามารถใช้บัตรเครดิตที่ food court ได้ไหมคะเขาก็แบบสักครู่นะคะแล้วก็หายไป
เขาก็ต้องไปเช็คเหมือนกัน
หายไปนานเหมือนกันเธอแบบว่าฉันก็ถือสายรอฉันคือฉันก็อยากรู้เพราะมันใกล้ถึงแล้วไง
เออ
เออแล้วแบบเขาก็กลับมาแล้วบอกว่าเออแบบว่าใช้ไม่ได้แต่ว่ามันก็มีแบบ SuperRich อะไรให้แลกเงินก็คือแลกเงินสดก่อนแล้วค่อยไปกินก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็ให้คำแนะนำดีนะคือแบบพอฉันวางสายอ่ะแล้วแบบคนขับรถตู้ที่นั่งข้างๆอ่ะเขาก็แบบบอกว่าเป็นคนแรกเลยนะเนี่ยที่โทรหาเซ็นทรัลเพื่อถามคำถามนี้แบบเพิ่งเคยเห็นเลยนะเนี่ยนี่ก็แบบว่า
อืม
อืมหนูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะตอนโทรไปก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกัน <laughs> เออมันต้องเป๊ะเบอร์นั้นเว้ย
อืมแล้วสุดท้ายได้คำตอบว่าไม่ได้แล้วเขาก็ยังกิน
ว่าแบบ ไม่ได้ เขาก็แบบเหมือนสุดท้ายก็ไปร้านอื่นๆอ่ะร้าน
อ๋อ
ร้านตอนนั้นกินร้านอาหารไทยสักร้านหนึ่งแล้วก็มีคนหนึ่งอ่ะที่บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเลี้ยงอะไรเงี้ยเออเหมือนกับเป็นแบบผู้ชายแบบเป็นคนที่แบบใหญ่ในนั้นเหมือนกันในคนนึงเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเลี้ยงทุกคนอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาก็รูดบัตรไปคนเดียว
อืมอืม อ้าว อืม
<laughs> ฉันก็แบบอ้าว <laughs> อ้าว
<laughs> อุตส่าห์โทรไปถาม
เอออุตส่าห์โทรไปถามเนี่ยคือบางทีก็รู้สึกว่าเนี่ยบางอย่างมันก็ต้องแบบเป๊ะแบบต้องรู้ต้องรู้ทุกอย่างจริงๆอ่ะ
อืมต้องได้แบบใช้ได้หรือไม่ได้คือขอร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่แบบน่าจะได้มั้งคะน่าจะไม่ได้มั้งคะอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ชอบ
ใช่ เออ เราต้องแบบว่ารีวิวอันนี้เชื่อถือได้ไหมถ้าสมมติฉันเจอรีวิวนะฉันก็ต้องโดนถามแน่เลยว่ามันเชื่อถือได้ไหมนี่ของปีอะไรแบบที่เขารีวิวไว้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออ เออ
เนี่ยกดโทรหาเซ็นทรัลจบค่ะ
Okay.
เป๊ะจริง
ถูกต้อง
คือจริงๆเรื่องความเป๊ะอ่ะมันฉันก็พอจะเข้าใจอยู่คือฉันน่ะเคยไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ตัดโมเดลใช่ป่ะในบริษัทสถาปนิกมันต้องเป๊ะถึงขั้นแบบใช้มันเป็นมือคนตัดอ่ะแล้วเขาจะเอาแบบเก้าสิบองศาประกอบกันแล้วแบบตรงแดวคือแบบมันยากอ่ะเข้าใจป่ะมัน
อืม เออ แต่ก็ต้องทำให้ได้
แต่มันต้องทำให้ได้
อืม
แต่มันยากเกินไปที่แบบมือคนจะไปตัดให้แบบได้เก้าสิบขนาดนั้นนะมันเหมือนไอ้โฟมนั้นมันหนามากเวลาเราลงคัตเตอร์ไปยังไงมันก็ต้องมีความแบบ
เออ เออ
บิดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบกว่าจะตัดออกมาได้คือแบบมันยากมากเลยนะ
อย่างนี้ถ้าเกิดแบบว่า
ฉันก็เคยบอกเขาว่าแบบนี่มันนี่มันแบบมนุษย์นะเป็นคนนะมันไม่มีทางทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
อืม เราเราทำได้ไหมสุดท้าย
ก็ทำไม่ได้ไงสุดท้ายมันก็ทำไม่ได้เพราะว่าแบบมันไม่ใช่ laser cut หรือแบบอะไรที่มันแบบ die cut แบบเป๊ะๆใช่ไหมแบบเครื่องจักร
เออเออเอ อ เราเขาทำไงอ่ะ
คือมันเขาก็ยอมหยวนให้ไงคือสุดท้ายมันไม่ได้มันคือไม่ได้อะเข้าใจปะ
นี่ไง
เออ
เอออะไรอย่างนั้นนะ
ก็งงๆเหมือนกันว่าแบบเขาคิดได้ยังไงว่าคนเราจะตัดได้เก้าสิบองศาพอดีเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริง
แล้วคือมันก็ไม่ใช่ที่ฉันทำไม่ได้คือคนญี่ปุ่นแบบคนอื่นก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
งง มันไม่มีใครทำได้ไม่มีมนุษย์คนไหนทำได้
ใช่มัน ใช่
เออ
เอออันนี้ก็เป็นความแบบอีอย่างนิดนึงที่แบบถ้าจันจะเป๊ะขนาดนี้มันไปจ้างเครื่องตัด
เออเออ
<laughs> ไม่ใช่มาให้คนตัด
จริงถูกต้อง
เออ
Okay.
ถ้าเกิดใครจะทำงานคนญี่ปุ่นก็ต้องแบบมีความเป๊ะนิดนึงอาจจะแบบมันเป็นเรื่องจุกจิกเล็กน้อยอะไรก็ตามก็ต้องเป๊ะ
อืมคือตอนแรกไปเถียงก่อนไม่ได้ด้วยนะบอกว่าก็ลองทำก่อนสิอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อืม ใช่ใช่เขาจะตื้อจนกว่าเราแบบลองทำให้ดูลองหาสิลองโทรสิอย่างเงี้ย
เออ เออจริง
วนไปเรื่อยๆอ่ะ
คือเราก็บอกอ่ะเราก็ลองทำแล้วมันไม่ได้อ่ะลองทำสิคนสั่งก็ลองทำสิก็แบบเออไม่ได้เนอะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อืม โอตา
แค่คิดก็ออกแล้วไหมว่ามันไม่ได้อะ <laughs> แบบโอ้
<laughs> เออเออ
นิดนึงตอนนั้นก็รู้สึกแบบหงุดหงิดแบบอะไรเนี่ย
อืม
เออแต่ก็เข้าใจ culture เขาแหละว่าแบบเขาแบบมีความแบบต้องมีความพยายามก่อนนะถึงจะแบบถอดใจได้ไม่ใช่แบบคุณแบบยอมแพ้ก่อนจะเริ่มทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ไม่ลองไม่รู้ ใช่ใช่เออ feel นั้นเลยอ่ะเหมือนเขามีแบบคติอะไรบางอย่างฝังอยู่ในตัวทุกคนนะ
อืม
ก็ต้องเปิดใจค่ะถัดมาค่ะเรื่องที่สองนะคะเรื่องเมาส์เวลาทำงานกับคนญี่ปุ่นจะ
จะ
ชิลเกิน
อ้าวเมื่อกี้เป๊ะมากอันนี้คือชิลเกินละ
เออเอ้ยมันพอมันมีเป๊ะเนี่ยมันก็จะ
มันก็จะมีคนชิล
ชิลด้วยแล้วมันไม่มีตรงกลางค่ะทุกคน <laughs> มันไม่มีใครตรงกลางเลยจริงๆคือของฉันอะส่วนมากจะเป็นแบบสายงานท่องเที่ยว
อืม อืม
เธอก็รู้ว่าคนที่ทำสายงานท่องเที่ยวอ่ะมันก็ชิลไงมันก็จะท่องเที่ยว
อ่าชีวิตตาต่อนยอนค่อยๆไปเที่ยวนู่นนี่อะไรอย่างงี้
เออ ถูกต้องโดยเฉพาะคนที่เขาได้มาฉุดโจเนอะหรือว่าทำงานนอกสถานที่ที่ประเทศไทย
อืม
มันจะมีความแบบชิลชิลอ่ะเหมือนเขาไม่ได้มาทำงานนะเธออันนี้ฉันสงสัย
Okay.
อืม
ก็เหมือนเมืองไทยไปดูงานต่างประเทศอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืมก็ประมาณนั้นแหละนะ
<laughs> ก็ เออ
อย่างตอนนั้นน่ะก็มีคนมาออกบูธงานท่องเที่ยวใช่ไหมฉันก็ไปเป็นล่ามให้ที่บูธไอตอนที่ทำงานมันก็มีบางคนที่แบบว่าเอ้ยตั้งใจทำงานขยันขันแข็งแต่ว่าระหว่างนั้นน่ะก็คือสะกิดหาฉันตั้งแต่เช้าเลยนะว่าแถวเนี้ยหรือว่าแถวอโศกแถวนานาอย่างเงี้ยมีร้านอาหารอะไรอะไรอร่อยๆไหม
อืม อืม
แบบเอาที่ต้องมีแบบบีรุด้วยนะสิงหะบีรุอะไรอย่างนี้โอ้ฉันก็เลยแบบอืมเดี๋ยวหาให้ละกันอะไรเงี้ย <laughs> แต่แต่คือถามตั้งแต่เช้าเลยนะ
เจอไปตอนกลางคืน
เออแต่ไปตอนคืนโอเคฉันก็เลยแบบอ่ะทำงานทำงานไปแล้วระหว่างนั้นฉันก็หาหาให้ด้วยตอนแบบตอนพักเนี่ยตอนพักก็ไม่ได้พักนั่งหาให้เขานะพอเสร็จจะเลิกงานใช่ไหมฉันก็บอกเขาว่าเออเนี่ยแต่ก่อนอะเคยไปกินร้านนึงแล้วแบบก็ประทับใจเหมือนกันเป็นร้านชื่อว่าอันนี้นะคะแต่ว่ามันก็จะมีความการตกแต่งที่เป็นจุดเด่นนิดนึงนะคะคือเขาจะตกแต่งด้วยคอนดอมอะค่ะ <laughs> ด้วยถุงยางแล้วเขาก็แบบโอ้จริงเหรออะไรเหรออย่างเงี้ย
อยากไป
เอออยากไปพวกผู้ชายอยากไปนะแต่แบบว่าอันนี้ก็คือแบบบอกคนที่เป็นผู้หญิงอะบอกว่าเอ้ยจริงๆร้านมันไม่ได้อะไรเลยมันแค่แบบตกแต่งด้วยถุงยางแล้วจริงๆเขามีแนวคิดเกี่ยวกับการที่อยากจะให้คนรณรงค์การใช้ถุงยางหรืออะไรอย่างนี้เออแบบมันมีอะไรที่แนวคิดที่มันแบบซื้อโยยมากๆมันแข็งแกร่งมากๆนะแต่แค่การตกแต่งมันแบบเต็มไปด้วยถุงยางแล้วก็อาหารไทยอร่อยมีเบียร์แน่นอนอะไรอย่างนี้แล้วเสร็จตอนเย็นอ่ะเขาก็ไปกัน
อืมอืม อืม
ฉันไม่ได้ไปด้วยนะ
อ๋อ
ฉันขี้เกียจไปอยู่แล้วเออว่าเลิกงานฉันก็อยากกลับบ้าน เออแล้วเสร็จพออีกวันหนึ่งเขาก็มาเข้างานเหมือนเดิมเนาะเข้าบูธมาแล้วเขาบอกว่าหุยเมื่อคืนน่ะประทับใจมากเลยอะร้านเนี้ยขอบคุณมากเลยนะที่แนะนำคือรู้สึกว่าได้ไปละลายพฤติกรรมมากเลยเพราะแต่ละคนที่มามันแบบเหมือนมากันจากคนละจังหวัดคนละสาขาแล้วแบบมารวมๆมาช่วยกันอะไรเงี้ยเขาแบบหุยแบบสนุกมากเลยอาหารไทยก็อร่อย
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ได้แบบถุงยางกลับบ้านด้วยอะไรเงี้ยแบบประทับใจ Amazing Thailand ประมาณนี้หลายๆคนนะฉันก็รู้สึกว่าเออเขาก็ชิลดีนะเวลาเขามาไทยอ่ะ
อืม
เหมือนได้มาแบบโอเพนบางอย่าง
เปิดประสบการณ์อะไรบางอย่างขึ้นมาที่แบบในสังคมญี่ปุ่นอาจจะแบบเคร่งเครียดจัดพอมาเมืองไทยก็ชิลๆตามคนไทย
ถูกต้อง เออ ใช่ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ฉันก็แบบเพิ่งเคยเจอเหมือนกันก็คือเหมือนเขาอะจ้างล่ามคนไทยอะมาอยู่บูธแทนไปเลยแบบแล้วเขาหายไปเลยอะไม่รู้เขาหายไปไหนอะ
อ่ะ
ตลอดสามวันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือล่ามทุกคนก็งงว่าแบบเขาไปไหนกันอะไรอย่างงี้เหมือนแบบอารมณ์เออไปเที่ยวไปทัศนศึกษาไปดูวัดไปดูแบบตลาดอะไรอย่างเงี้ย
ไปเที่ยว อืม
เห็นว่าอย่างนั้นตอนนี้ก็รู้สึกแบบมันเกินไปหรือเปล่า
ไม่ใช่มาทำงานเหรอ
เออเขาจ้างให้เรามาอยู่แทนอะไม่ได้เป็นล่ามอะ
อ
อืมก็คือแบบให้พูดตามบีฟถ้าเกิดมีใครถามมาก็คือพูดตอบกลับไปแค่นั้นเลยข้อมูลแค่นั้นเลยจริงๆอันนี้ก็ชิวเกินชิวปะถัดมาข้อที่สามนะคะเรื่องเมาส์
ื ม
เวลาทำงานกับคนญี่ปุ่นจะ
จะ
น่ารักมาก
อ
อันืนี้ข้อดีบ้างแหละ
มเออน่ารักมาก
<laughs> น่ารักมากไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่แบบคนญี่ปุ่นน่ะเขาจะชอบให้ขนมเราอะเหมือนมีของฝากอะเสมอ
อืมอืมอืม
เธอเคยได้ไหม
ก็มีนะ
เหมือนมันต้องเป็นแบบธรรมเนียมเขาที่ต้องให้โอมิยาเกะหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เหมือนอย่างตอนนั้นอ่ะฉันก็แบบเหมือนก็ทำงานในบริษัทนั่นแหละแล้วก็เหมือนมีคนเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต่างจังหวัดในญี่ปุ่นเขาก็เหมือนซื้อขนมกลับมาแล้วเขาก็วางไว้ตรงแผนที่ของบริษัทอ่ะแล้วก็เขียนโน้ตไว้ว่าเชิญหยิบกินได้ตามสบายเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ใช่มันเป็นอย่างนี้
เออคือก็เหมือนแบบซื้อมาแบ่งให้กับทุกๆคนอ่ะ
ถูกต้องเออบริษัทเก่าฉันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเหมือนแบบต้องซื้อของติดไม้ติดมือมาถ้าเกิดแบบไปทำงานนอกสถานที่กลับมา
อืม อืม
ดังนั้นเนอะของฝ่ายญี่ปุ่นมันก็จะแบบเป็นกล่อง
เออเป็นกล่องแล้วก็แยกเป็นชิ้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 น
ชิ้นๆเข้าใจเลยเพราะว่าธรรมเนียมนี้นี่เองเพราะตอนแรกก็คิดมาเสมอว่าทำไมเขาต้องแบบ
อืม แยกชิ้นทำไมเออ
ฟอยล์เออมีฟอยล์แล้วมีห่ออีกอะไรแบบทำไมมันโลกร้อนขนาดนี้อย่างเงี้ย
เออ
อ่าแต่เข้าใจธรรมเนียมเขาแล้วเนาะว่ามันต้องอย่างนี้หรือแบบอย่างของฉันอ่ะก็มีครั้งหนึ่งที่นี่แหละมางานออกบูธเหมือนกันแล้วก็มาเป็นล่ามแล้วเสร็จคือเขาอ่ะไม่เคยเจอล่ามมาก่อนเลยนะแบบเพิ่งมาเจอกันวันแรกวันเนี้ย
อืม
แล้วเขาก็ซื้อไอ้ขนมกล่องอย่างเงี้ยมาฝากมาให้ล่ามทุกคนแบบ
มันก็เป็นเหมือนการสร้างสัมพันธ์ที่ดีอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
แต่แบบว่า ปีก่อนๆหรือที่อื่นที่ไหนอะไม่เคยได้เลยนะเหมือนแบบว่าจะเป็นพวกที่แบบว่าเฮ้ยของแจกเหลือเอากลับไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> คือของเหลือได้ได้ของเหลือเนาะถ้าเป็นล่ามอะแต่เนี่ยคือเขาตั้งใจซื้อมาให้เราอะอันนี้ก็เลยรู้สึกแบบเออมีกำลังใจในการทำงานสามวันสี่วันที่แบบต้องยืนบูธแหกปากตลอดเวลาอะไรเงี้ยเขาน่ารักดีนะชอบชอบธรรมเนียมนี้
อืม อืม แสดงว่ามันก็คือแล้วแต่คนถูกปะ
ก็แล้วแต่คนแต่ก็แบบว่าส่วนมากก็จะเจอคนที่ใจดี
เออ ก็เหมือนเราเวลาไปต่างประเทศเราก็ซื้อขนมไทยๆไปฝากเขาเหมือนกัน
ก็จริงเนาะ
ใช่ไหมมันก็น่าจะคล้ายๆกันหรือเปล่า
ใช่เธอชอบซื้ออะไรให้คนญี่ปุ่น
เพลสรสลาบ
เออเออเออ
มันอร่อยสุด
มันเป็นกล่องกล่อง
ไม่แล้วมันมันไม่ได้เผ็ดมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นแต่ไม่รู้คนญี่ปุ่นก็ชอบนะ
มันพกพาง่าย ไม่เผ็ดหรอเธอ คนญี่ปุ่นเขาจะกิน ก็ได้อยู่เออก็ดีนะอะไรประมาณนั้นอะหรืออะไรที่แบบเป็นกลางๆเบาๆพกไป
ชาชาตามือ
เฮ้ยบางคนมันขี้เกียจชงก็มีปะ
เพื่อนฉันชอบไงฉันก็ซื้อไปฝากตลอดเลย
เออแต่ว่าพวกเพจรสลาบรสต้มยำกุ้งอะไรเงี้ย
เออเออเออ
มันดูใหญ่แล้วก็แบบว่า
ดูเป็นของไทยดีอะรสรสชาติต้มยำกุ้งกับรสลาบเนี่ย
เออมันดูไทย ใช่ ก็ถ้าเกิดใครมีโอมิยาเกะมีของฝากอื่นๆที่มันดูไทยๆก็เสนอมาได้นะคะเผื่อครั้งหน้าเราจะเปลี่ยนบ้าง <laughs> เพราะบางคนบอกว่าเผ็ดเกินกินไม่ได้ก็มีนะ
อื
อืมต้องกินกับเบียร์
ม
<laughs> ถัดมาข้อที่สี่นะคะเรื่องเมาส์เวลาทำงานกับคนญี่ปุ่นจะ
<laughs> จะ
ประชุมเยอะเยอะไหม
อืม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 ก็เข้าใจอยู่
ที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาจะมีกิจกรรมที่เรียกว่าโชเล
อืม
โชเลนะคะก็คือเหมือนแบบเหมือนประชุมตอนเช้าอ่ะอย่างถ้าเกิดบริษัทเก่าตอนที่ฉันแบบเพิ่งเรียนจบแล้วก็ไปทำงานที่โยโกฮาม่าอันเนี้ยคือเป็นบริษัทเล็กๆประมาณสิบกว่าคนทุกเช้าเอาละเก้าโมงครึ่งคือเริ่มงานเก้าโมงครึ่งนะทุกคนก็ต้องยืนขึ้นมาแล้วก็สวัสดีค่ะแล้วก็จากนั้นก็
เหมือนโรงเรียนเลยวะ
เออแต่ละคนก็คือวนพูดว่าแบบวันนี้ตัวเองจะทำอะไรวันนี้ตัวเองต้องออกไปไหน้กี่โมงกี่โมง
โอ ก็ดีนะ
ก็ดีแต่รู้สึกว่าเสียเวลามากบางทีอ่ะ
เขียนบอกไว้ก็ได้ว่าเดี๋ยวไม่อยู่
จริงถูกต้องแล้วก็แบบบางทีอ่ะฉันรู้สึกว่าบางโปรเจกต์อ่ะฉันไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลยอย่างเช่นแบบเป็นโปรเจกต์ที่ทำที่มาเลเซียก็คือคนมาเลเซียเขาเป็นคนดูแล
อืม
แต่เขาก็ต้องมาอธิบายว่าแบบเขาทำไปถึงขั้นไหนแล้วแบบคือลง detail อ่ะกับงานของเขาอ่ะ
ซึ่งมันละเอียดไป
เออซึ่งมันละเอียดไปคนอย่างฉันที่เหมือนตอนนั้นเป็นเด็กใหม่ด้วยแหละแล้วแบบฟังไม่ค่อยออกขนาดนั้นก็ก็งงว่าแบบคืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือต้องยืนฟังไปเรื่อยๆแล้วพอมาถึงตัวเองก็คือพูดอยู่ประมาณสองสามบรรทัดว่าอ๋อเดี๋ยวมีงานแปลอันนี้แล้วก็เดี๋ยวออกไปอันนี้จบ <laughs> เร็วมากนี้
ซึ่งเขาก็คือเหมือนพูดรายงานให้หัวหน้าฟังหรือว่าทุกคนก็ต้องฟัง
ทุกคนก็ต้องฟัง
อืม
อืมใช่ไม่รู้ว่าบริษัทอื่นเป็นไหมแต่พอย้ายกลับมาที่ไทยใช่ไหมบริษัทอันแรกที่เป็นแบบแนวญี่ปุ่นเหมือนกันแนวท่องเที่ยวญี่ปุ่นคือมันไม่มีอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีเฉพาะแบบเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งมันเป็นบริษัทไทยไงเออเดือนละครั้งก็คือแบบอ่าเดือนนี้เราแบบยอดเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีการบอกเหมือนกันแต่แบบไม่ได้ทุกวันไง
โอ้โหเดือนละครั้ง
เพราะคนมันเยอะแหละมั้งสี่สิบห้าสิบคน
อืม
ให้ประชุมก็ยังไงอยู่เนาะเวอร์ไป แต่ว่าอีกบริษัทหนึ่งที่ตอนเนี้ยฉันทำเป็นฟรีแลนซ์อยู่อ่ะเขาประชุมทุกเช้า ทั้งที่บางทีแบบก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรอ่ะแต่ก็ต้องแบบเหมือนต้องประชุมอ่ะ
จริงๆก็เหมือนแบบเช็คชื่อว่าว่าแบบมาครบใช่ไหมมาตรงเวลาหรือ่เปล่าอย่างนี้ป่ะ
เออเช็คชื่อ ใช ประมาณนั้นไอ้เรื่องโชเลเนาะการประชุมตอนเช้าเนี่ยฉันว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดี
อืม
เออมันทำให้เรารู้รายละเอียดงานรู้ว่าเราต้องทำอะไรในแบบวันนี้เนาะ
อืม
แต่ว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งเธอที่เป็นการประชุมอื่นๆนะประชุมทั่วๆไปเลยอะระหว่างวันเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วฉันรู้สึกว่าการที่คนญี่ปุ่นประชุมเยอะกับคนไทยประชุมน้อยอะมันเห็นแบบต่างกันชัดเจนขนาดนี้เลยอะคือ
อ่ะยังไง
คือตอนที่ฉันอะไปทำงานเป็นโปรเจกต์มหกรรมระดับโลกอย่างหนึ่งที่ฉันต้องไป co กับราชการไทยแล้วฉันก็ต้องพาคนญี่ปุ่นของฉันนั่งรถไปที่กระทรวงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปพูดคุยเจรจาต่างๆซึ่งนี่แหละความยากการประชุมแต่ละครั้งอ่ะฉันต้องเขียนจดหมายเพื่อขอเข้าพบ
อืม
ราชการไทยไหมเขียนงี้เลยเรียนท่านจุดๆๆวัตถุประสงค์วันนี้อะไรยังไงเหมือนแบบเราเคยได้จดหมายตอนเป็นนักเรียนปะ
เออสมัยโรงเรียน
ต้องต้องเว้นวรรคย่อหน้าตามนั้นอะที่เราเรียนภาษาไทยกันอะ
อืม
แล้วฉันแบบไม่ได้เขียนมานานมากตั้งแต่จบม หกอะก็คือต้องไปเปิด <laughs> แบบฟอร์มแล้วก็เขียนตามว่าแบบเว้นบรรทัดเข้ามาเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็ส่งอย่างเงี้ยทุกครั้งทุกครั้งอะแล้วแบบคนที่เข้าประชุมแต่ละครั้งอะก็เป็นคนติดยศอะเธอเออมียศน่ะใหญ่โตอะฉันก็แบบมันก็เหมือนไปรบกวนเวลาเขาเนาะเพราะบางทีอะการประชุมอะมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขาแบบเหมือนเขาไม่ต้องรู้ก็ได้อะแค่แบบบริษัทเรากำลังดำเนินงานไปถึงขั้นนี้ขั้นนี้นะโอเคนะแค่นี้เองอะเหมือนเพื่อแจ้งให้ทราบอะ
เออ
เอฟ วาย ไอ เฉยๆอะเออจนหลังๆอะทางคนใหญ่คนโตอะเขาก็เคยพูดกับฉันที่เป็นล่ามเหมือนกันนะเขาก็แบบบอกว่าเออไม่ต้องเรียกประชุมบ่อยๆได้ไหมแบบแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรอะก็ติดต่อเลขาหรือแบบพนักงานคนอื่นๆได้เลยแบบดีลงานกันเองทำงานกันเองไปเลยไม่ต้องมารายงานเขาขนาดนั้นเออวันเนี้ยฉันก็มีเงิบไปเหมือนกันนะแล้วฉันก็แบบเรียนเจ้านายมีคนญี่ปุ่นของฉันตามนั้นว่าเธอก็เห็นใช่ไหมว่าเขาก็ติดยศขนาดนั้นน่ะ
อืม
<laughs> แล้วแบบให้นัดประชุมบ่อยๆอ่ะเขาก็มีงานอย่างอื่นแหละมั้ง <laughs> คิดอยู่ในใจนะขนาดประชุมสภายังไม่เข้าเลยเข้าใจปะ <laughs> แล้วแน่คืองานแบบของบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งอะไรเงี้ยเขาจะมาสนใจอะไรทำไมต้องแบบประชุมบ่อย
อืม
แต่นั่นก็ทำให้การประชุมที่ยิบย่อยอย่างนั้นมันหายไปแล้วฉันก็ไม่ต้องเขียนจดหมายอีกต่อไปฉันดีใจมากเลยตอน
หายไป คือฟังคุณน้องพูดเรื่องโชเลที่แบบประชุมทุกเช้าอย่างเงี้ยแบบเหมือนบริษัทเธอเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรขนาดนั้นเลยใช่ไหมที่ตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นแต่ของฉันคือเป็นบริษัทสถาปนิกเข้างานอ่ะเก้าโมงครึ่ง
เออ ใช่ ที่ทำมาตลอด อ่ะเหมือนกันทำ
แต่ว่าทุกคนมากันสิบโมงครึ่ง
ทำไมอ่ะเขาไปไหนกัน
ก็คือมันทำงานดึกแบบกลับกันเที่ยงคืนมันก็แบบเข้างานสายได้มันก็เลยไม่มีโชเล้ไงมันก็เลยไม่มีการแบบทุกคนวันนี้จะทำอะไรมันไม่มีไง
อ๋อ โอ อืม
เออมันก็แค่แบบมาถึงก็คือทำงานต่อในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่
อืม
อะไรประมาณนั้นน่ะถ้ามีแบบสอบถามหรือพูดคุยก็ก็แค่ไปถามหัวหน้าโดยตรงเลย
อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นแต่มันก็อาจจะมีมันก็มีช่วงที่แบบมีประชุมรวมแต่มันไม่ได้บ่อยขนาดแบบทุกเช้าทุกวันอะไรขนาดนั้นไง
เออ ฉันว่าทุกวันมันเกินไป
เออ
จริงถ้าแค่ทุกวันจันทร์อาจจะโอเค
ทุกวันมัน อืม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 
เออแต่ละบริษัทมันก็ต่างกันขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่มันน่าจะอยู่ที่แบบวัฒนธรรมองค์กรอะไรอย่างงี้ป่ะของของฉันที่ไปทำมันจะเป็นบริษัทที่เหมือนแบบต่างชาตินิดนึงคือมันเป็นบริษัทญี่ปุ่นแหละแต่มันมีฝรั่งมีต่างชาติมาทำด้วยไงมันก็จะแบบไม่ค่อยญี่ปุ่นขนาดนั้นมีความเป็น global มากกว่า
อ่า เออ เอออันนี้ก็เลยอยากรู้ขึ้นมาเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดแบบบริษัทที่มันเป็นแบบฝรั่งอะหรือแบบเกาหลีหรือจีนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะถ้าเกิดใครทำอยู่อะฉันอยากรู้ว่าเขาเป็นอย่างญี่ปุ่นหรือเปล่าอะที่แบบ
ประชุมตลอดเวลา
ประชุมตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าเอาจริงก็เสียเวลาทำงาน <laughs> บางทีเราก็แบบมีงานที่แบบเฮ้ยอยากจะตอบเมลอันนี้ไปสักทีได้แล้วต้องแบบอ่ะลุกขึ้นยืนเดี๋ยวฉันจะตอบเมลจ้า
<laughs> จริง
<laughs> อย่างเงี้ย
<laughs>
มันแปลกๆอ่ะ
ก็แบบแต่ก็เข้าใจแหละว่าญี่ปุ่นมันจะมีความแบบเขาเรียกว่าโฮเรนโซ
อ่า
อ่าคืออะไรโฮเรนโซ
โฮย่อมาจากโฮโคคุนะคะแปลว่าเหมือนแจ้งให้ทราบนะแล้วก็เลนคือเรนลักคุแปลว่าติดต่อแบบต้องแบบมีการสื่อสารกันจ้า
เออ
เออส่วนโซก็คือโซดันที่แปลว่าปรึกษาถ้ามันเกิดปัญหาอะไรเราต้องปรึกษากันเราต้องแบบสื่อสารนะเอาพูดง่าย
อืม เออก็คือจริงๆทุกขั้นตอนคือการสื่อสารแหละ
ๆถูกต้องแล้วงานจะออกมาผิดพลาดน้อยที่สุดประมาณนั้น
สรุปอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเมาส์ของคุณน้องที่แบบว่าได้ทำงานกับคนญี่ปุ่นมันก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่าง เออทั้งเรื่องแบบเป๊ะบางทีคนก็ชิล
อืม เออ
ใช่ไหมก็มีเรื่องของการประชุมเยอะอะไรอย่างนี้เออ
ใช่หรือเจอคนน่ารักแล้วก็แบบมีกำลังใจในการทำงานอย่างเงี้ยฉันว่าดีนะกับการทำงานกับคนญี่ปุ่นที่ผ่านๆมาฉันโอเคฉันไม่เคยแบบรู้สึกแย่อะไรขนาดนั้นไอ้เรื่องเป๊ะเกินเนี้ยเอาจริงมันก็ขำๆอ่ะฉันก็ชอบมาแบบพิมพ์ในเฟซใช่ไหมให้ทุกคนอ่านแล้วทุกคนก็แบบ
อืม ก็เหมือนเล่าขำๆแหละเอาจริง
เออขำใช่ทุกอย่างฉันแบบว่าโอเคฉันรู้อยู่แล้วฉันเตรียมใจฉันเคยอยู่ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นฉันก็เลยรับได้แต่บางคนที่แบบว่าอ่ะต่อไปนี้ฉันเรียนจบน้องจะเรียนจบแล้วแล้วน้องก็จะเข้าสู่สังคมวัยทำงานอาจจะแบบฟังคลิปนี้แล้วก็ได้เตรียมใจ
อืม เฮ้ยว่าถ้าเป็นบริษัทญี่ปุ่นอาจจะเจอประมาณนี้หรือเปล่าแบบประชุมเยอะอะไรอย่างนี้
<laughs> เอออะไรอย่างนั้น
อ่า ก็ถ้าใครเป็นแบบเคยทำงานบริษัทประเทศอื่นที่ไม่ใช่ญี่ปุ่นเราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเขามีวัฒนธรรมองค์กรอะไรยังไงบ้าง
จริง เอออยากฟังมาก
อืมทางฝั่งฝรั่งอเมริกายุโรปหรือจีนเกาหลีอะไรอย่างงี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไง
อืม ถูกต้อง
ก็สามารถมาแลกเปลี่ยนมาคอมเมนต์กันบอกกันได้นะคะ
ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daisuki Plus ด้วยนะคะ
โอเนไกชิมัส
お願いします
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
大好き。